สวัสดีครับ ผมชื่อซาเวีย สอเดชพันธ์ครับ ก็ตอนเตะยกแรกผมรู้ว่าแบบจะชนะไฟนี้ครับ เพราะว่าตอนเตะผมโดนเขาผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรหนักครับ แบบตอนเตะต่อยก้องชัยกับดับดำเขาก็พูดตรงๆเขาก็หนักกว่าครับ จนเขาตัวใหญ่กว่านะ แต่เขาออกอาวุธทุกอย่างแบบเบากว่าก้องชัยกับดับดำครับถ้าต้องพูดตรงๆ แต่เขาตัวใหญ่กว่าเวลาจับเขาอะไรก็ตัวใหญ่กว่า แต่ว่าเวลาผมต่อยก็เข้าเป้ามากกว่า แล้วก็ผมฝึกมาเยอะกว่าครับมันก็ต่อยท้องครับ แล้วก็เข้าออกอาการ แล้วก็ต่อยท้องอีกสองทีเขาก็เริ่มออกอาการ เพราะผมคิดว่าถ้าผมต่อยต่อเขาจะบวกศอก แล้วก็เลยผมก็ปิดเหมือนอาจารย์สอน แล้วก็แทงเข้าซ้ายครับเขาก็จุกอีก แต่ผมว่าเขาไม่นอนไม่ทิ้งตัว เพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่า เขาก็ทนได้เหมือนกันครับ แต่ผมเห็นหน้าเขาออกอาการ แต่ผมผมไปเยอะแค่ไหนเขาก็ไม่ทิ้งตัวเขาเขาก็แข็งครับ ก็ต้องยอมรับเขาก็แข็งแรงครับ เพราะว่าผมเห็นน้าจุกเลย แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นคนก็นอนแล้วครับ เพราะว่ามันมันไหลที่แบบเข้าเป้าเข้าสะอาดเลยแบบไม่ทิ้งตัวครับ ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ทุกครั้งที่ผมเปิดตัวแล้วก็ได้ได้ยินซาเวียซาเวียแบบนี้ผมก็รู้สึกมันมันอยู่ที่บ้านครับ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับ